น้ำเหลืองไม่ดีภาษาอังกฤษเรียกว่า poor lymph disorder น้ำเหลืองเสีย bad lymph sickness น้ำเหลืองเสียคือเป็นน้ำเหลืองไม่ดีมานานเข้ามันสุดท้ายก็เสียในที่สุด น้ำเหลืองจะต้องระบายกลับไปสู่หัวใจอย่างสม่ำเสมอทุกวัน หนึ่งในสิบหกอวตารของน้ำเหลืองไม่ดีก็คือ แผลเหวอะ แผลหายช้าดังที่เขียนอยู่ในตารางน้ำเหลืองไม่ดีนะครับแผลเหวอะแผลหายช้า อันนี้มีตัวอย่างเยอะมากครับคนที่เป็นแผลเหวอะหรือแผลหายช้าถ้าเกิดเกิดในคนที่เป็นเบาหวานเขาก็ไปโทษว่าเป็นเพราะเป็นแผลเบาหวาน แต่ผมบอกว่าคุณจะเป็นเบาหวานหรือไม่เป็นเบาหวานทมรักษาที่บ้านอาศรมปุ๊บระบบน้ำเหลืองให้หายทุกราย ดูตัวอย่างท่านนี้นะครับท่านนี้เป็นแผลมา ท่านรักษาเบาหวานมา ยี่สิบ ปีแล้วก็เป็นแผลเวอะขนาดนี้มีทุกสีเลย รักษาที่โรงพยาบาลเอกชน แล้วก็เนี้ยดูดิ สีดำสีเทาสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีชมพู สีม่วงสีน้ำตาลสีช้ำเลือดช้ำหนองแผลเวอะเหม็นไปหมดละผมบอกว่าอย่างนี้น้ำเหลืองเสียชัวร์ แต่ผู้ป่วยบอกว่าไปทำแผลที่โรงพยาบาลทุกเช้าทุกวันเลยทุกเช้าเลยขนาดวันหยุดยังไปทำทุกเช้าเลยเพราะว่านี่คือแผลมันไม่สะอาด แต่ว่า ทำแผลทุกวันนะครับคุณหมอ การล้างแผลด้วยน้ำเกลือไม่มีทางสะอาดต้องล้างด้วยน้ำประปาครับเพราะน้ำประปาจะล้างได้สะอาดกว่าผมเลยสาธิตการล้างด้วยน้ำประปาให้ดู สุดท้ายก็แผลก็สวยขึ้นทันที นี่ล้างด้วยน้ำประปาแล้วแผลก็กลายเป็นนี้ เสร็จแล้วทำภูษาบำบัดให้ เอาปากกาทับปัดไป สองอาทิตย์ผ่านไปพันไว้สิบห้าทีคลายห้าสิบห้าทีคลายห้าพันวันหนึ่งอย่างน้อยก็มีสิบยก เนื้อเสียๆก็ค่อยหลุดสลัดทิ้งไปเอง แล้วก็เนื้อสวยๆก็เริ่มงอก ที่เป็นหนองทั้งหลายก็หลุดล่อนไป เราไม่ได้ใช้ยาเลยนะครับไม่ใช้ยาฆ่าเชื้อไม่ใช้เบตาดีนไม่ใช้อะไรทั้งสิ้นเลยครับแค่ทำภูษาบำบัดให้กินอาหารไม่แสลงแล้วเย็นประคบแล้วก็มัดขา สุดท้ายก็เนื้อดีๆก็เริ่มงอกขึ้นมาอีกสองอาทิตย์ผ่านไปก็เป็น granulation tissue สวยมากขอบแผลก็สวย แล้วอีกสองอาทิตย์ผ่านไปปรากฏว่าแผลก็คืนสภาพ แล้วก็ปิดในที่สุดไม่ถึงสองเดือนขณะเดียวกันผู้ป่วยก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เท้าก็รู้สึกความเย็นๆของกระเบื้องแล้วแต่ก่อนไม่รู้เลยเพราะมันชาหมดทำนองนี้ครับ ผู้ป่วยท่านนี้ก็มีก็เป็นเบาหวานเหมือนกันแผลเน่าอย่างนี้นะครับจะกำลังจะตัดขาแล้วสุดท้ายเรามามัดให้ สอง มัดอยู่สองคอร์สครับสองเดือนไปน้ำหนักลงไปสิบหกกิโลแผลขาหายสวยเลย คนนี้เหมือนกันครับนี่ก็ลักษณะเดียวกันครับคนนี้ไม่ได้เป็นเบาหวานนะครับดูแผลเวอร์ขนาดนี้ครับรักษาให้จนกระทั่งปึ๊บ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 สุดท้ายแผลปิดไม่เกินสองเดือนครับ ผู้ป่วยท่านนี้ก็คือคนคนนี้อย่างยิ้มแฉ่งเลยครับเป็นแม่ค้าขายก๋วยจั๊บเครื่องในหมูคนนี้ครับดูแผลสิครับนี่แผลเวอร์แผลเวอร์ขนาดนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บหายเลยหายสนิทเลย ทั้งที่เป็นแผลเวอร์นี้มานานไม่หาย แล้วก็นี่คือตัวผู้ป่วยบอกยิ้มแป้นเลยคุณหมอดีใจจังที่หายแล้ว อีกท่านหนึ่งครับก็แผลเวอร์เหมือนกันละ แผลคล้ายๆแฮมเบอร์เกอร์เลยเห็นป่ะเนี่ยเวอร์อย่างนี้มาเป็นอย่างนี้มาสองปีแล้วไม่เคยหายผมจับมาล้างด้วยน้ำประปาแล้วก็พันพันผ้าพรมสาบำบัดแล้วบอกอยากกินอาหารแสลงครับนี่วันแรกแล้วหนึ่งเดือนผ่านไปหนึ่งเดือนไปแล้วอีกเดือนผ่านไปส่วนใหญ่ก็หายไปในสองเดือนทั้งนั้นเลยครับแล้วก็สวยขาสวยแล้วก็ไม่ปวดอีกต่อไปเลยวันแรกมานี่ปวดขาปวดขาปวดขายืมแล้วร้องแต่สุดท้ายก็หายสนิทเพราะฉะนั้น น้ำเหลืองดีไม่มีโรคน้ำเหลืองโสโครกโรคก็มากมีน้ำเหลืองดีทำให้คนเราคืนหนุ่มคืนสาวน้ำเหลืองเสียพาให้คนเราแก่เร็ว ถ้ามีน้ำเหลืองเสียโรคก็หายช้าแต่พอทำน้ำเหลืองให้ดีขึ้นโดยการบำบัดมัดขาปุ๊บน้ำเหลืองเสียออกไปเป็นปัสสาวะสุดท้ายแผลก็หายได้อย่างรวดเร็ว บำบัดน้ำเหลืองนะครับโดยไม่ต้องใช้ยาแผลก็สามารถหายได้ครับ